ไม่เจอปลานะเหยื่อก็ไม่อยู่นะครับสิ่งที่พีคนะครับก็คือว่ามันมีเกล็ดปลามีไส้ปลาตกอยู่แถวนั้น สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่านะฮะวันนี้ผมกลับเข้าป่าอีกหนึ่งครั้งนะครับหลังจากที่ห่างหายไปนานพอสมควรเลยนะฮะก่อนอื่นต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะที่เว้นห้วงนะฮะในการทำคลิปเนี่ยเดือนกว่าๆเลยแล้วก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่ยังสนับสนุนยังกดติดตามนะช่อง JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่าอยู่เสมอนะฮะแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจผมนะครับทั้งแฟนเพจและใน Line OA นะครับวันนี้นะฮะผมเข้ามาในผืนป่านะครับมาก่อกองไฟบรรยากาศชิลๆมาเล่าเรื่องราวนะครับตำนานเกี่ยวกับผีโพงเพราะว่ามีพี่หลายท่านเนี่ยทักและถามผมมานะว่า JPC เนี่ยเคยเจอผีโพงหรือไม่เวลาเจอเนี่ย JPC ทำอย่างไรแล้วลักษณะผีโพงเนี่ยมันเป็นอย่างไรมันชอบกินอย่างไรนะครับผมจะลองมาเล่าให้ฟังนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังส่วนพี่ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมช่องผมนะครับก็ฝากกดไลค์คลิปกดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับ JPC ช่องเดินป่าคนเดียว โอเคครับพูดถึงผีโพงนะฮะหลายท่านก็อาจจะเคยได้ยินอาจจะเคยได้ฟังกันบ้างนะครับเรื่องราวนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวที่ผมได้รับฟังมาจากคนเฒ่าคนแก่ผมก็จะมาเล่าคร่าวๆส่วนท่านใดที่เคยฟังแล้วนะฮะหรือว่าเคยรับชมผ่านตาผ่านหูมานะครับก็ถือว่าเป็นการฟังอีกหนึ่งครั้งนะครับถ้าผมพูดผิดหรือว่ามีประการใดที่ไม่ชัดเจนนะครับก็ลองคอมเมนต์นะครับพูดคุยแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดความรู้สึกกันนะฮะผีโพงนะฮะแถวภาคเหนือเนี่ยจะเรียกว่าโพงนะหรือว่าผีโพงก็ได้นะภาคอีสานก็จะเรียกว่าผีโพงหรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะเรียกว่าเป็นผีกระสือนะครับเอาโดยรวมนะผมสรุปว่าผีโพงเนี่ยก็จะอยู่แถวโซนเหนือนะครับโซนภาคเหนือของเรานะฮะลักษณะของผีโพงเนี่ยจะเป็นดวงไฟนะครับดวงไฟจะมีลักษณะเหมือน3สีนะที่ผมได้ฟังมานะครับนั่นคือสีม่วงสีแดงสีเขียวนะฮะดวงไฟพวกนี้เนี่ยเป็นผลพวงมาจากผีโพงเนี่ยก่อนที่จะออกไปหากินนะครับก็จะเอาจมูกตัวเองเนี่ยถูกับเสาบ้านหรือว่าถูบันไดบ้านนะครับให้เกิดความร้อนแล้วก็เปล่งแสงออกมาในยามค่ำคืนเพื่อที่จะเป็นแสงสว่างในการนำทางในการหาอาหารนะครับอาหารของผีโพงเนี่ยที่หลายท่านคุ้นเคยกันนะก็จะเป็นพวกปลากบเขียดนะครับก็จะดูดกินเลือดนะแต่สิ่งที่หลายท่านอาจจะไม่คิดนะครับผีโพงเนี่ยชอบกินของคาวนะจะเป็นพวกเมือกนะฮะเมือกปลา เมือกกบเมือกเขียดอะไรพวกนี้เขาก็จะดูดเมือกบางทีบางครั้งเนี่ยก็จะเจอซากเขียดซากปลานะครับอยู่บริเวณข้างลำห้วยนะครับคนที่เป็นผีโพงเนี่ยเขาว่านะครับเกิดจากคนที่เล่นคุณไสยหรือว่าเล่นมนต์ดำนะครับพวกที่สักยันต์ทำของทำคุณมหาเสน่ห์เป็นอวิชชานะครับที่ตรงข้ามกับศาสนาที่ผมนับถือนะผมนับถือศาสนาพุทธนะครับก็จะตรงกันข้ามกันแล้วของพวกนี้เวลาคนที่เล่นของเนี่ยครับทำไมเขาถึงพูดว่าเล่นของนะเพราะว่าสิ่งที่เราไม่คุ้นเคยอยู่แล้วนะเวลาเราเข้าไปแล้วเราควบคุมไม่ได้นะครับก็จะเกิดอาเพศของก็จะเข้าตัวนะครับจนตัวเองเนี่ยกลายเป็นโอปปติกะเป็นผู้ผีต่างๆนานานะครับไม่ว่าจะผีกระสือเสือสมิงแล้วที่ผมพูดในที่นี้นะครับนั่นก็คือผีโพงนะกล่าวตำนานนะครับเขาว่าจะมีว่านโพงเนี่ยคนเล่นของเนี่ยก็จะเอาว่านโพงเนี่ยมาปลูกนะครับที่บ้านนะครับเพราะว่าเชื่อว่ามีสรรพคุณเพิ่มคุณไสยต่างๆวันดีคืนดีนะครับเอาของไม่อยู่ว่านโพงตัวนี้ก็กลับเข้ามาหาตนเองแล้วก็ทำให้ตนเองเนี่ยเป็นพวกสัตว์เดรัจฉานอวิชชาอะไรพวกนี้เนาะก็จะออกหากินส่วนใหญ่ก็จะเป็นของคาวของเหม็นของเน่านะครับนี่คืออาหารหลักๆเลยของผีโพงนะฮะถ้าจะลงรายละเอียดให้ลึกนะครับผีโพงเนี่ยก็เป็นมนุษย์คนเราเหมือนคนเราเนี่ยธรรมดานะครับบางครั้งนะครับก็อาจจะไม่รู้ตัวเองด้วยว่าตัวเองเนี่ยเป็นผีโพงสาเหตุที่ไม่รู้นะครับเพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยผีโพงเนี่ยมีลักษณะการใช้ชีวิตที่เหมือนมนุษย์ประจำวันเลยก็คือออกหากินเจอแสงแดดได้แต่พอตกตอนกลางคืนนะครับผีโพงเนี่ยก็จะแอบนะครับออกมาจากบ้านนะครับถ้าเกิดมีลูกครอบครัวหรือว่ามีเมียอะไรประมาณนี้นะก็จะเอาหมอนข้างหรือว่าหาอะไรเนี่ยครับทำเป็นตัวเองนะให้ดูเหมือนว่าลักษณะเนี่ยตนเองเนี่ยได้นอนหลับอยู่จากนั้นนะครับผีโพงก็จะลงจากบ้านออกมาหากินก่อนจะลงจากบ้านก็เอาจมูกถูเสาถูอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในข้อนี้นะครับถ้าพูดถึงตามวิทยาศาสตร์เนี่ยความคิดผมว่าอาจจะค่อนข้างยากนะเพราะว่าการที่เราจะเอาจมูกตัวเองไปถูกับบางสิ่งบางอย่างจนเกิดไฟเนี่ย อันนี้ก็ต้องละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับพี่ๆคิดเห็นยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์นะครับเมื่อได้แสงสว่างนะครับผีโพงก็จะออกมาหากินนะครับจริงๆเนี่ยผีโพงเนี่ยเป็นผีที่ไม่ค่อยกล้าสู้คนเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดบังเอิญเนี่ยเจอคนที่พบเห็นตนเองกำลังหากินหรือว่าเป็นผีโพงเนี่ยก็จะเสกใบไม้หรือว่าเสกท่อนไม้เนี่ยเป็นทองนะครับให้กับคนที่พบเห็นเพื่อที่จะปิดปากไม่ให้ไปแพร่งพรายความลับของตนเองว่าตนเองเนี่ยเป็นผีโพงแล้วก็ถ้าเกิดเจอคนที่รู้จักกันจริงๆนะครับก็จะอ้อนวอนนะอ้อนวอนไม่ให้บอกเลยนะครับถ้าไม่จำเป็นเนี่ยก็จะไม่ค่อยเสกทองเสกอะไรนะครับเพราะว่าไอ้ทองพวกนี้เช้ามาเนี่ยครับมันจะ กลับกลายนะครับเป็นใบไม้เป็นก้อนหินนะครับสิ่งที่เขาเสกมาตอนกลางคืนเนี่ยคือสิ่งลวงตานะครับนี่คือตำนานนะครับอยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมนะสำหรับคนที่ไปพบเจอนะครับแล้วนำเรื่องราวของผีโพงเนี่ยไปบอกต่อนะบอกให้คนอื่นเนี่ยรู้ว่าคนนั้นเน่ยเป็นผีโพงนะผีโพงก็จะแอบตัดก้านกล้วยนะครับแล้วก็พุ่งข้ามหลังคาบ้านนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยอุ้ย ตกใจไฟนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวตัดไม่ตัดทิ้งก็ค่อยว่ากันนะครับที่พูดเนี่ยขนลุกนะเพราะว่าผีโพงเนี่ยจะออกหากินตามลำห้วยเหมือนกับที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้นะครับในผืนป่าอันเงียบสงบนะผมมาคนเดียวนะครับไม่มีทีมงานนะพี่ทุกท่านนะครับเสียงที่ได้ยินเนี่ยก็คือเสียงกองไฟเนาะ มันมอดนะครับเป็นปกติเล่นสักขนลุกเลยมาต่อนะครับก็คือผีโพงเนี่ยก็จะตามล้างแค้นคนที่ไปบอกคนอื่นนะครับว่าคนนี้เนี่ยเป็นผีโพงนะครับทำให้คนอื่นรู้ว่าคนคนนี้เป็นผีโพงโดยการตัดก้านกล้วยนะครับเหลาให้ดีเลยแล้วก็พุ่งข้ามหลังคาบ้านนะครับซึ่งบ้านสมัยก่อนเนี่ยก็เป็นบ้านไม้ยกพื้นเนาะเมื่อพุ่งข้ามเสร็จแล้วนะครับจะทำให้เจ้าของบ้านหรือว่าคนที่รู้เรื่องราวแล้วนำเรื่องราวของผีโพงไปบอกคนอื่นเนี่ยเกิดอาการนะครับล้มหายตายจากแบบไม่ทราบสาเหตุหรือว่าอาจจะไหลตายนะครับโดยที่ทางการแพทย์เนี่ยไม่สามารถยืนยันได้นะครับทั้งหมดที่ผมเล่ามานะครับเกี่ยวกับเรื่องผีโพงเนี่ยก็เป็นเรื่องตำนานนะครับฟังจากผู้เฒ่าผู้แก่ถ้าพูดถึงเนี่ยผีโพงแล้วมาถามผมนะว่า JPC เคยเจอผีโพงหรือว่าเจอลักษณะแบบนี้หรือไม่นะครับส่วนตัวผมเนี่ยขอตอบเป็นกลางๆแบบนี้นะว่าค่อนข้างไม่แน่ใจนะว่าจะใช่หรือเปล่านะครับมีอยู่คลิปนึงนะผมจำตอนไม่ได้นะครับเป็นตอนที่ผมเนี่ยไปขัดห้างแล้วก็ผูกเปบนกอไผ่นะคลิปนั้นเนี่ยจะเป็นแสงสีเขียวๆนะครับในคลิปเนี่ยผมจะคิดว่าน่าจะเป็นผีกระสือแต่หลังจากที่พี่ๆเนี่ยถามมานะประเด็นเรื่องผีโพงเมื่อเดือนที่แล้วเดือนก่อนนะถามกันมาเยอะมากเลยนะถามผมนะครับผมก็ลองมาคิดดูว่าเอ้ย ถ้าผีกระสือเนี่ยอาจจะเป็นสีแดงแล้วสีเขียวที่ผมได้เจอเนี่ยครับ แล้วประจวบเหมาะกับวันนั้นเนี่ยฝนมันตกนะพี่ๆถ้าเกิด ย้อนคลิปไปได้นะครับลองเข้าไปดูกันเนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้แถวๆนี้แล้วกันเนาะวันนั้นเนี่ยฝนมันตกนะครับซึ่งลักษณะถ้าฝนตกนะครับผีกระสือผีอะไรเนี่ยไม่น่าจะออกนะครับ ถ้าเป็นผีโพงเนี่ยมันจะชอบออกหากินในยามค่ำคืนและในห้วงหลังจากที่ฝนตกปล่อยๆนะครับเนี่ยผมพูดแล้วยังขนลุกนะ ตอนนี้ บรรยากาศ จริงๆเนี่ย มันบอกไม่ถูกนะครับ พี่ๆลองไปย้อนดูได้นะครับแล้วลองมานึกคิดตามผมนะครับ หลังจากที่ฝนตกไปปุ๊บฝนหยุดเนี่ยตกกลางคืนเนี่ยผมเจอ แสงไฟนะครับสีเขียววุบวับวุบวับนะเหมือนหิ่งห้อยเหมือนหิ่งห้อยหัวแม่โป้งมือนะครับอันนี้ก็ไม่เชิงนะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมไม่กล้าตัดสินใจนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้นะครับ แต่ที่มาเล่าเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่ผมได้พบเจอเนี่ยผมก็คิดว่าในลักษณะนั้นเนี่ยผมนอนข้างลำห้วยด้วยนะลืมบอกไปนะครับมันมีลำห้วยถัดออกไปประมาณสัก200 เมตรได้นะเป็นลำห้วยสวยๆเลยในนั้นก็มีปลากั้งมีปูมีอะไรอยู่แต่ผมไม่ได้เดินไปดูนะครับในช่วงเช้าเนี่ยว่ามีซากมีอะไรหรือเปล่าเพราะยังไม่ทันคิดว่า จะเป็นผีโพงเป็นเรื่องราวนะครับที่ผมเคยพบเจอนะเกี่ยวกับแสงสีเขียวแต่ถ้าเป็นแสงสีแดงเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ไปสำรวจนะฮะบ้านร้างอันนั้นก็ขนลุกเล่นทำผมเนี่ย หลอนไปหลายอาทิตย์เลยนะครับเนาะพูดตรงๆนะครับหลอนไปหลายอาทิตย์เนี่ยบรรยากาศเนี่ยตอนที่กำลังจะเข้าไปเนี่ยตอนกลางวันเนี่ยครับมันไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะพอตกกลางคืนเนี่ยครับ มัน อีกคนละ feel นะมันทั้งขนลุกทั้งว้าเหวแล้วคืนนั้นเนี่ยผมก็ได้เจอแสงสีแดงนะครับลอยอยู่รอบๆนะครับบ้านร้างหลังนั้นนะเรื่องราวนะครับที่ผมเคยประสบพบเจอนะครับอาจจะพูดติดๆขัดๆหรือว่าอาจจะเนื้อหาไม่ชัดเจนเนี่ยอย่างไรพี่ๆเนี่ยถ้าเคยเจอหรือว่าเคยประสบเหตุนะครับก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับคอมเมนต์พูดคุยได้นะครับเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนนะหรือว่าใครมีเรื่องเล่าเนี่ยอยากจะให้ผมมาแชร์นะครับก็ทัก inbox มาในแฟนเพจผมได้นะหรือว่าใน Line OA ก็ได้นะครับเข้ามาพูดคุยเพื่อให้พี่ๆในช่องเนี่ยได้รับประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ความรู้นะครับที่ไม่เคยพบเจอนะครับเรื่องราวนะครับมันก็มีประมาณนี้นะสำหรับผีโพงนะการเดินป่าของ JPC นะครับจริงๆเนี่ยในยุคสมัยนี้เนาะวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเจริญก้าวหน้าเทคโนโลยีนะครับ แต่ว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยหลังผืนป่านะครับมันก็ยังมีอะไรที่ ยังพิสูจน์ไม่ได้นะผมพูดอย่างนี้นะยังพิสูจน์ไม่ได้นะครับถ้ำบางถ้ำนะต้นไม้บางต้นนะครับ ผืนป่าในพื้นที่นะครับกลางหุบนะสัตว์ป่ากับบางสิ่งที่มันแปลกประหลาดนะครับเหตุการณ์ที่มันไม่น่าเกิดก็มีนะครับอย่างที่ผมฟังเคยพบเจอนะครับอันนี้จะเล่าเสริมจริงๆว่ากะจะไม่เล่านะครับก็คือว่ามีคนเนี่ยมาดักปลามาใส่เบ็ดอะไรอย่างนี้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยมาเลาะเบ็ดไม่เจอปลานะเหยื่อก็ไม่อยู่นะครับสิ่งที่พีคนะครับก็คือว่ามันมีเกล็ดปลามีไส้ปลาตกอยู่แถวนั้นเขาก็ไม่ได้เอะใจนะเพราะคิดว่ามันเป็นขโมยนะสมัยก่อนก็ไม่ได้มีความเจริญนะครับมันก็ห่างไกลจากบ้านเนาะออกมาหากินนะครับปลายนามั่งลำห้วยท้ายหมู่บ้านมั่งครับคุณลุงคนนี้นะเขาก็คิดว่าน่าจะเป็นขโมยเนาะเขาก็มาใส่เบ็ดเหมือนเดิมนะครับสุดท้ายเนี่ยปลาก็หายไป ทิ้งไว้ลักษณะเดิมนะครับ 4-5 วันนะจนสุดท้ายเนี่ยเขาสงสัยนะเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับการหาปลาของเราในครั้งนี้มันมีขโมยในหมู่บ้านหรือเปล่าเพราะว่าปกติเนี่ยบ้านป่านะครับอยู่ตามดอยเนี่ยเขาจะไม่มีการขโมยของกินกันนะครับเพราะว่าของกินเนี่ยเขาจะมาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะคือคุณลุงท่านเนี้ยเขาก็คิดว่าบ้านเราในหมู่บ้านเราจะมีขโมยหรือเปล่านะเขาเลยมาซุ่มดูนะครับหลังพุ่มไม้นะครับปรากฏว่าในยามค่ำคืนโพเพนะครับมีดวงไฟเนี่ยสีม่วงๆนะครับอมทับทิมนะครับค่อยๆลอยมาครับลอยมาเลาะลำห้วยมานะ เนี่ยย้ำอีกครั้งนะครับลำห้วยแบบที่ผมอยู่เนี่ยนะฮะคือเลาะลำห้วยเลาะลำห้วยมาเขาคิดว่าเป็นขโมยแน่เพราะว่าไม่มีทางที่สัตว์ป่าหรือว่าอะไรเนี่ยจะมีไฟนะครับที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับแล้วก็เดินเลาะมาได้นะครับกับป่าที่มันค่อนข้างรกรุงรังพอสมควรนะฮะ จากนั้นเนี่ยดวงไฟเนี่ยก็ลอยมาหยุดตรงที่เขาใส่เบ็ดไว้คุณลุงท่านนั้นเนี่ยเมื่อเห็นแล้วคิดว่าเป็นขโมยนะครับเขาเลยเปิดไฟนะครับสาดเข้าไปผ่านในม่านหมอกความมืดนะครับจังหวะที่ส่องไฟไปก็เจอดวงจมูกนะครับวูบวาบวูบวาบจากนั้นก็มีหยดน้ำเป็นไฟนะหยดตามทางติ้งติ้งติ้งนะครับปรากฏว่าเป็นผีโพงนะคุณลุงเนี่ยตกใจมากครับหงายไม่ได้สตินะหลังจากนั้นนะครับฟื้นมาอีกทีตอนเช้านะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยลุงแกกลับไปเล่าให้ชาวบ้านฟังนะครับชาวบ้านบอกว่าเนี่ย คือผีโพงขนาดแท้ลุงแกก็ว่าอย่างนั้นนะครับแล้วจากตำนานที่เล่าขานกันนะครับแกก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากมายเนาะเพราะมีความเชื่อนะครับที่จะโดนก้านกล้วยเนี่ยเขวี้ยงข้ามหลังคาบ้านนะครับอาจจะมีอันเป็นไปเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ผมรับรู้อีกเรื่องนึงนะครับก็ถือว่ามาเล่าในคลิปนี้เลยคงจะไม่ยาวเกินไปนะถ้าคลิปยาวไม่ยาวยังไงก็ต้องขออภัยพี่ด้วยนะครับโอเควันนี้เนี่ยผมก็คงจะต้องขอตัวนอนนะครับลาเพียงเท่านี้นะครับให้พี่ๆทุกท่านเนี่ย พักผ่อนนะครับดูแลสุขภาพเนาะช่วงนี้เดี๋ยวร้อนๆหนาวๆกันนะครับท่านใดที่มีลูกมีหลานนะครับพรุ่งนี้ก็วันเด็กเนาะพาไปเที่ยวหรือว่าพาไปจับของขวัญนะครับเดินทางก็ให้ระมัดระวังนะครับขับขี่รถด้วยความไม่ประมาทนะครับผมเป็นห่วงทุกท่านนะพี่ๆ FC นะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ดูแลตัวเองตลอดนะครับขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมเจอกันใหม่นะครับทุกวันศุกร์เวลา 1 ทุ่มตรงกับผม JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่าสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับแล้วเจอกันครับ